เรามาเปิดปริศนาตัวเลข หกหกหก เป็นตัวเลขนำโชคหรือตัวเลขของซาตาน ดีหรือร้ายกันแน่ครับ โดยตัวเลข หกหกหก เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ที่ทรงพลังที่สุดในวัฒนธรรมของโลกใบนี้ เป็นทั้งเครื่องหมายแห่งความโชคร้ายและความมั่นคง ซึ่งอยู่กับมุมมองของแต่ละวัฒนธรรม สำหรับชาวตะวันตกตัวเลขนี้ถูกมองว่าเป็นเลขของซาตาน หรือหมายเลขของสัตว์ร้ายตามคัมภีร์ไบเบิลในหนังสือวิวรณ์นะครับ ที่ระบุว่า หกหกหก เป็นสัญลักษณ์ของความชั่วร้ายและความอาธรรม หลายคนเชื่อว่าตัวเลขนี้เชื่อมโยงกับการมาของปีศาจหรือการทำลายล้างจนกลายเป็นความลึกลับ ความน่ากลัวที่ฝังรากลึกในจิตใจของชาวตะวันตก และกลายเป็นสัญลักษณ์ของพลังมืดในสื่อและวัฒนธรรมป๊อป เช่นภาพยนตร์และหนังสือนิยายครับ ในการกลับกันสำหรับชาวจีนนั้นหมายเลข หกหกหก กลับกลายเป็นเลขของมงคลที่เต็มไปด้วยความโชคดี โดยตัวเลข หก นะครับในภาษาจีนพ้องกับเสียงคำว่าหลิว ซึ่งหมายความว่าลื่นไหลและความราบรื่นการมีตัวเลข หกหกหก หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองและความสำเร็จที่ไร้อุปสรรค คนจีนมักนำเลขนี้มาใช้กับงานมงคล เช่นการตั้งเลขบ้านหรือป้ายทะเบียนรถ เพื่อเสริมความโชคดีให้กับชีวิต เลข หกหกหก จึงสะท้อนให้เห็นถึงความแตกต่างทางวัฒนธรรมและความเชื่อของผู้คนทั่วโลก ในมุมมองหนึ่งนะครับก็คือความกลัวและอีกมุมมองหนึ่งก็คือความหวัง เป็นการย้ำเตือนว่าทุกสิ่งในโลกนี้ไม่ได้มีความหมายตายตัวแต่มันขึ้นอยู่กับวิธีที่เราเลือกจะมองมัน สิ่งที่ดูเหมือนเป็นอาถรรพ์อาจจะกลายเป็นโชคชะตานำพาความสำเร็จหากเราเปลี่ยนมุมมอง เพราะฉะนั้นนะครับเลข หกหกหก อาจจะเป็นทั้งโชคดีและโชคร้ายขึ้นอยู่กับหัวใจของเราที่จะตีความมันอย่างไรให้กับชีวิตครับ
หมดปัญหาผมบางขาดหลุดร่วงด้วย สวรรณาจาระเน่ เคลาเจน วอลุ่มพลัส แชมพูและครีมนวดผมที่ช่วยลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมอย่างมีประสิทธิภาพ